ถอดเกล็ดเรียบร้อยแล้วนะ ก็
พี่หมอยคะเอามาแล้ว
มันลื่น
มันลื่นเนาะ
เห็นว่าอยู่
แข็ง
อาจารย์เอาถาดเดิมไหมสดมันสดมันสด
เนี่ยถาดใหม่ก็อย่างเงี้ย
มันลื่น
ถาดใหม่
ดูยี่ห้อโลโก้ยังไม่เอาออกเลย
นะทีนี้ก็คือตอนเรากดไปก็คือให้มันติดกับแนว กระดูกเลยก้างขาเลย
ครับ
นี่แทงก็แทงเบาๆเนี่ยผมแทงบางทีถ้าใช้ปลายแหลมทะลุนะ
เดี๋ยวทำเสร็จประกวดกันของใครสวยที่สุด
เขาเอาให้รางวัล
ให้แถมปลามาเลยไง
ตายหรอก
ปาดแล้วอ่ะ ปาดแล้วปาด
ครับเอาไส้ออกนะเอาไส้เอาเหงือกออกเอาเครื่องในทั้งหลายแหล่ออกนะ ไอ้ผ่าหลังนี่ก็แล้วแต่ใครถนัดจะใช้มีดเล็กมีดใหญ่ก็ได้นะ แม้กระทั่งถอดก้างตอนแรกจะใช้มีดเล็กมีดใหญ่ก็แล้วแต่นะ ล้างก่อน
นี่นะอุ้ย8 ขีดไม่8 ขีดก็เป็นโลหรือมั้ง
ตัวนี้ไม่น่าถึงโล
8 ขีดได้ไหม
ได้ครับ แล้วก็ เอาก้างกลางออกแล้ว
ปานกลางกลาง
แป้งปลา
คือดันให้มันชิดกระดูกอย่างเดียว
ขาดตรงนี้
เอาออกมาทำข้างนอกก็ได้อาจารย์แต่มันเลื่อนไป
เดี๋ยวภาพไม่สวยนะเอามัน
เดี๋ยวก็เลื่อน
ก็เหมือนกันอันนี้ก็ดันให้มันติด
อ๋อ
เรามากรีดทีหลัง
เราไปเอาไอ้นี่ด้วย
กรีดทีหลัง
แล้วไปเอาคีบออกด้วยไง
ถ้าเอาคีบออกทีเดียวได้ก็โอเคเหมือนกันก็แล้วแต่เทคนิค
อ๋อโอเค
นะ
ที่ผมมาเอาคีบ
เมื่อกี้เอาคีบออกไปด้วย
เลยมันสงสัยไง
ใช่
เลยมากดเนื้อลงไปอีก
ตรงนี้ลงไปลึกไหม
ก็เอาให้มัน
แต่
ชิดกระดูก
ดันขึ้นมาติดกลางๆนี่ฮะ
เพื่อให้ เนื้อติดกระดูกเนื้อน้อย
ให้เนื้อติดไปน้อย
น้อยที่สุด
น้อยที่สุด
แต่เมื่อกี้บาน เนื้อที่กระดูกบาน
เอ้า
ที่เมื่อกี้ไม่ออก
ทะลุ
แง่
นะ
ธรรมดา
อันนี้หนึ่งชิ้นที่ว่าน้ำหนักจะหายไปเยอะ
อืม
แล้วเดี๋ยวก็จะมีชิ้นไอ้ตรงแนวเนี้ยที่จะหายไปเยอะ
ไป
7 ขีดก็จะหายไปประมาณสัก
สาม
2-3 ขีดนะฮะ
อืม
ใต้กระพุ้ง
ใต้กระพุ้งด้วย ที่มันหายไป
เลาะแนวนี้ออกโหล้อนี่ออกอันแรก
แล้วมาเลาะตรงนี้ทีหลัง
เราข้างๆออก
ล็อกที่หลัง
คีบหลังออก
แนวข้าง
แต่ของเราเอาออกพร้อมกัน
ถ้าผมไปแล้วตัวแล้วไป
มันลื่นนะ
แล้วแต่เทคนิค
ผมเอาถ่านเก่า
เอาถาดเก่าอยู่ไหนไปเอาถาดเก่ามา
นี้
มันลื่น
ไปล้าง
อ๋อแต่อันนั้นมันก็ยังเป็นก้างอยู่
เป็นเขียงกันมันลื่น
เป็นเขียนได้
ใส่เหมือนเดิม
มา
อย่างนี้แหละ
มาลื่นนะ
มันลื่น บอกแล้วของเก่าอะดีที่สุด
ใช่
อย่าเปลี่ยนใหม่
ตรงนี้ก็ทิ้ง
อันนี้ก็ ครับจะเอาไปทำ เบอร์เกอร์อะไรก็แล้วแต่เพราะมันยังมีส่วนเนื้ออยู่นะหรือจะไม่นะก็เอาไปขายเป็นให้เป็นปลาเหยื่อปลากระพงปลาดุกอะไรก็ว่ากันไปนะขายพร้อมเครื่องในไป
ขายพร้อมเครื่องใน
ทีนี้ก็คือแนวก้างนะครับ4แนวก็คือ ตรงนี้คือ1นะครับแนวนี้นะครับแนวท้องที่โครงนะครับแล้วก็ตรงนี้ขึ้นไปแนวที่2นะครับแนวที่3ก็คือ ส่วนนี้ลงมานะ จะประมาณนี้แนวที่
ข้างหลัง
4นะแนวสันหลังนะครับแนวคีบหลัง
อ๋อมันจะมีริ้วอยู่
ทั้งแนวเลย นะนิ้วก็คือเรากะบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงริ้วก็ได้ ปลาเล็กปลาใหญ่แนวก้างอาจจะ เคลื่อนกันนิดนึงนะ ตรงนี้ก็แล้วแต่เราชำนาญเราก็จะกะแนวก้างได้เลยนะ
ดูอาจารย์ก่อน
โอ้ยเป็นลองสองข้างเสร็จแล้วอะ
เราดึงออกมาต้องมือ
นี่ใครจะลอง ซ้ายหรือหมักนะ
เราสิ
ที่ทำเนี่ยที่ทำ
ดันมีดไงให้มันชนก้างอย่างเดียว
พอมันตึ๊ดๆต้องเปลี่ยนแนว ให้น้อยที่สุด
พยายามเลาะให้
แต่ อันนี้ดึงออกแล้ว
ติดแนวก้าง ให้เนื้อมันเสียน้อยน้อยที่สุดนะ อันนี้เหมือนกันกรีดให้มันติดก้างเลย นะ
ตรงนี้เราเลาะแล้ว โอ้โหเจ๋งอาจารย์เลาะตรงนี้สวย ไม่เหมือนเรา
นะ
แช่น้ำปลา
ราดน้ำปลา
ดีกว่าปลากระพง
มือ
เจ็บหาย
พอเสร็จนี่
โอ้ใช้แบบนี้ โอ้สีนี้เลยเหรออ๋อ
ก้างก็ยังติดอยู่
อืม
จับตรงไหนหลัง นี่
จับไล่ไปเรื่อยๆ
ไอ้กิน มันจะได้เหลือสีดำ ที่กินบอกอะสีดำหนูหายไปไหน
มันอร่อย
นะครับ หมด
ของมีดเหรออ่าฮะ
นะ ตรงนี้ที่เราต้องกรีดนำให้ลึกที่สุดเพราะว่าเนี่ย นะตรงนี้จะบุ๋ม เหมือนกันถ้าเรากรีดไม่ลึกมันก็จะบุ๋มเป็นระยะเพราะเรา
มันหลุดไปเลย
ดึงแล้วเนื้อมันจะติดมาเป็นก้อนเลยเพราะเราต้องกรีดนำนิดนึงนะ
นี่ตั้ง
อ้าวหนึ่งหนึ่งหนึ่งมีดละต่อไป
ต่อตรงนี้แหละ
แนวที่สอง ไม่ใช่แนวแนวที่สอง
หางขึ้นมา
อาจารย์รู้ได้ไงคะว่ามันตรงนั้น
มันมา
มันต้องทำเรื่อยๆนะใช่
ความชิน
มันต้องมี
ก็ลองหาไม่เจอ
แต่บางทีผมก็กรีดหลุดเหมือนกันนะคือบางทีเราหลุดมาทางนี้เยอะ มันก็จะกลายเป็นว่าก้างอยู่ตรงนี้เราก็อาศัยดึงออกอย่างนี้แทน
ดึงหา
ดึงออกอย่างนี้แต่ถ้าเราอยู่ตรงเรากรีดเป๊ะกลางพอดีเรางัดอย่างนี้ได้เลย
เอาละเว้ยไอ้ตรงนี้แหละหาเส้นไม่เจอ
อ๋อถ้าเกิดแบบว่าเราแบะ หักขึ้นมาไม่ได้มันจะ
เนี่ย เห็นมีดไหมฮะ
แต่ว่าโดนละ
มันจะกึดกึดกึด
นะ โดนแล้วก็ให้เบามือนะครับ
แสดงว่าแนวนี้มันจะมีแต่ช่วงท้ายใช่ไหมช่วงหาง
ใช่ครับตั้งแต่หางขึ้นมาประมาณนี้
โอเค
มันจะส่วนทางกับแนวที่สามแนวสามจะหัวลงมาประมาณนี้ นะฮะ
อืม
สองนิ้ว
ประมาณนั้น
หัวมัน
นี่เราต้องไปกิน
ค่ะ
อันนี้แบะหาง
แบะเพื่อให้ บางคนเขาก็จะแบะซอกเป็นร่องเลยดึงทั้งชิ้นเลย
โอ้
แต่มันก็จะเสียเนื้อไปเยอะนะ
โอ้โหอันนี้ทำยาก ความร้อนโอ้ซอกเข้าไปลึกขนาด
อีกฝั่งหนึ่งสองฝั่ง
สองซี่นะ
แล้วก็ดึง
แต่ก้างแนวนี้เขาจะอยู่ขนานกับพื้น นะครับแต่ก้างที่สี่แนวสันหลังเนี่ย เขาจะแทงขึ้นข้างนี้
นอน
นะครับ
<laughs> อย่าจับเลยป่ะ
อย่าหยุดอย่าติดกันเริ่มเป็นกาวแล้วนะ
อ๋อ
แล้วก็
หรือ
อ๋อ
เราเชื่อ
สวยขึ้นมาเลย
คือระหว่างอย่างนี้เลยนะ
อ่า
มันจะขวานอย่างนี้
ใช่
เราดำเลย
ที่เรากรีดก็คือต้องการให้มันอยู่ตรงกลาง
เหมือนเรากรีดใช่ฮะเรากรีดเพื่อให้รู้ว่าเราเจอก้างแล้ว
จะได้หยุด
นะ ประมาณนั้น
ถ้าอยู่ตรงกลางก็ดึงง่ายกว่า
เพื่อเปิดง่ายไปอยู่กลางจะดึงง่ายกว่าแล้วที่เราเปิดข้างก็ว่าบางทีเราตัดเพื่อ
อ๋อเราก็ว่าเราทำไมหาง
ไม่ให้เนื้
มันไม่ได้แทงขึ้นอย่างนี้แต่มันนอน
เนื้อมันติดก้าง
อที่ปลายก้างเนี่ยติดออกไปด้วย
มันก็ไม่ได้มีก้างเยอะนี่ว่าผมก็ว่า
อ่า
แต่ตอนกินเราไม่ได้กินอย่างนั้นไง
แนว แนวนี้เยอะแนวนี้เยอะ
ปลาตะเพียนน่ะมันมีลูกขุมขนแล้วเป็นสามแฉก
ใช่ ตะเพียน นะ
แล้วมันเป็นสามแฉกด้วยนะปลาตะเพียนอ่ะ
เป็นง่ามหนังสติ๊กเลยนะ
เออเป็นง่ามหนังสติ๊กจริงๆเพราะว่าเราอยู่น้ำจืดมา
แต่ก็ขยันกินนะ
ก้างรู้สึกจะมีเป็นร้อยผมเคยถอดทั้งตัวนะแต่ผมไม่ได้เอารูปมาแล้ววางเป็นแนวเลยไอ้ตรงนี้จะเป็นก้างฝอยก้างแขนง
ก้างฝอยต้องฝอยนะ
ติดคอดีมาก
นั่นแหละฮะตัวดี
แต่ถ้าทอดกรอบๆแล้วไม่มีปัญหา
ครับแต่ตรงนี้มันเป็นก้างเล็กไง
เหมือนปลาหมอค่ะปลาหมอก็เยอะปลาหมอไทยอ่ะ
ๆไม่กินเลย
ปลาหมอ
ทำผ้า
นอกอ่ะปลาหมอ
ก็ก้าง
มันงอกปลาหมอเนาะ
แทบไม่มีเลยแทบไม่ต้องถอดเลย
ก็ปลาหมออะหมอไทยอ่ะ
ผ้าแก้มเหล้านะ
พูดมันเย็นแล้ว
เป็นกับแกล้ม
กันนั่นแหละ ไม่ต้องพูดเรื่องนั้นเลย
นะพอ นะเสร็จปุ๊บเราก็เช็คมันยังมีไหม
ไม่เคยคิดเลยใช่ไหม
ซูชิเลยไปเอาไอ้นี่มาเลย
ถ้ายังมีนะ
ไอ้อะไรนะ
เราดู
วาซาบิ
วาซาบิ
หมดไหมตรงนี้ยังมีหลงมันขาด
อืม
นะเอานิ้วเช็ค
เช็คเอานิ้ว
นะเอานิ้วเช็ค
ให้มันตำนิ้วเราก่อน
ใช่ มันจะตามนิ้วเราก่อนโอเคใช่
ก็ อ๋อมาแต่ง
นะเราก็ปิดที่เดิม
เอาแต่ง
แปะไว้เหมือนเดิม
นะครับแต่
ไว้นิดนึงแต่งศพ
ทำไมหลักฐาน
ไปแล้ว
นะ
เลยดูดีหมดเลย
สองตัว
สองส่วน
นะ
เพราะว่าทำปลานี้เซียนก็เริ่มไอ้ภรรยากับสามีเริ่มไม่กินเส้นแล้วเพราะมันแต่งศพได้ดี
ทีนี้แนวที่สามนะครับตรงนี้
นี่แนวที่สาม
แนวที่สามนี้มีก้างนี่มาไอ้นั่นนิดนึงเดี๋ยวเราไปเอา นะ ให้10 บาทถอดก้างแต่ถ้า ขอดเกล็ดผ่าหลังนี่คือประมาณ2 บาท 2.50 บาท
เลย
นะ
อ๋อ
ถ้าคอเก็บผ่าหลัง 12 บาท
จะแยกกัน
12
เอา2 บาทดีกว่าไหมไว เราได้ไวกว่านะ คอเก็บนี่
เหงื่อตก
นะผ่าหลังแป๊บเดียว
ไม่เบ็ดเสร็จทั้งตัวเขาคิดกันเท่าไหร่
2 บาท
ก็รวมไปนะครับ
12 บาท
12 บาท
แต่ส่วนใหญ่ถ้าทั้งตัวมันจะช้าไง
ถอดเกล็ดผ่าหลังถอดก้าง
เพราะมันจะเป็นลักษณะงานคนละอย่าง
เจอได้เจอได้
โอ้โหดูดิ
นี่ไง
โอ้
ทีนี้ผมก็จะซ้อมอีกรอบ
ให้มันเลยแนวก้างเลย
ใช่ให้มันเลย
แหวกไปเจอก้างแล้วอ่ะ
มันจะเป็น
เนี่ยตรงเนี้ยนะที่ว่ายากกว่าเพื่อน
มันก้างมันยาว
ก็เลย พระจึงเป็นมากที่บอกแล้วที่ตัดสินใจถูกพระตัดออกไปเลย
แต่ออกเยอะเลยนะ
ตัดสินใจอย่าไปกินมาเลย
อันนั้นไม่ต้องมาดูเลย
กินมาเลย
ใจเย็นมาก
เออมันต้องใจเย็นนะต้องทำไปเรื่อยๆอย่ากดดันอย่าคอย
ใช่
ไม่ประเภทแบบมีดก็คมตาก็ไม่ดีมันต้องกิน
มีดก็คมตาก็ไม่ค่อยดี
ผ่ามือ
เมื่อกี้ที่เขามาถ่ายอ่ะอันแรกอะดีเลยมีไฟด้วย
ร้อนเลย
ไป
ร้อน
ไม่มีไฟผมก็ร้อนเหมือนกัน
เอาละเดี๋ยวดู
เอาแล้วงี้วาง อ๋อ มาเป็นเนื้อเป็นดึงเลยอ่ะ
ดึง
อ๋อ
ทั้งยวงเลยนี่
อันนี้หมดไปครึ่งโล
ก้าง
อันนี้หมดไปครึ่งโล
อันนี้ทอดได้ทอดได้
ก็คือชิ้นนี้ นะครับแล้วก็เครื่องในไอ้อันนี้เนี่ยจะหายไปเยอะเลยเนี่ย
อันนี้เอาไปทอด
แล้วรวมเครื่องในอีกนะครับ
ทอดแล้วมันก็กรอบแล้วมันเรา
นี่เราก็เก็บรายละเอียด
เนี่ยทำลาบ
อันนี้เอาไปทำไอ้ทอดมัน ได้ไหมคะอันนี้
ได้แป้นเนี่ยไปสับเหลือ
ต้องไปเข้าเครื่องเครื่อง
เอาไปทำอะไรก็ได้ทอดมันลูกชิ้นได้หมด
เอาออกมาแล้วเอานี่
ได้
ได้หมดครับ
ได้ทำเป็นลูกชิ้นได้
ก้างกันอยู่กับเราเดี๋ยวระวังกันนั่นเนี่ย
แต่ทีนี้มันต้องไม่ปริมาณเยอะ
ให้หมดนะทีนี้มาเก็บรายละเอียดตรงนี้นิดนึง
เยอะๆน้อยๆก็ไปทำอะไรไม่ได้
ยาวมากเลยอะ เนื้อออกเยอะมาก
ใช่ตรงนี้จะเสียเนื้อเยอะ
แล้วข้างนี้มีไหมคะข้าง
มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
เหมือนกันนะคะ
เท่ากับว่าต้องทำสองข้างพี่
ใช่ครับสองข้าง
ก้างเยอะ
แล้วตรงนี้จะเป็นกระจุกเลยตรงนี้
ตรงหัวมัน
หัวจะเยอะ
ตรงหัวนี่จะเยอะ
หัวมันเนื้อไอ้ก็ ก้างเยอะเลยนะ
แล้วตรงนี้จะไม่ใช่แนวนะมันจะเป็นกระจุกของมันเลย นะหลังจากนั้นก็
แต่ง
แต่งตกแต่งให้มันสวย นี่ก็มีที่กรีด อันนี้ก็คือเนี่ยถ้าเกิดเรากรีดไม่ดีกรีดพลาดมันก็จะมันจะลุยไม่สวย
มันก็จะหลุดเป็นเส้นไปเลย
ถ้าเรากรีดดีๆมันจะติดอย่างนี้แล้วเราเก็บรายละเอียดปุ๊บมันจะ
เนื้อจะสวยเวลาแต่ง
โอเค เนี่ยประมาณนี้
ปล่อยครับ
อันนี้เราใช้มือคลำได้ไหมคะก่อนที่เราจะกรีดว่ามันมีก้างแหลมๆออกมา
พูดได้ออก
ได้นะเอามือเราเนี่ยเช็ค
ว่าไม่รู้
เอามือลูบ
ใช่เอามือลูบเช็ค
อ๋อ เดี๋ยว
ทิ้งซากไปก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ เรียบร้อย
ทำลูกชิ้นน่ะโม่